ทีนี้ถ้าได้เห็นในตัวรายชื่อของ สามสิบห้า คนนะคะ นักวิชาการเนี่ยมี สาม ในส่วนของเครือข่ายของพรรคเพื่อไทยเนี่ยดูเหมือนจะมีสัดส่วนไปมากที่สุดมากกว่า สิบ รายชื่อนะคะ สิ่งที่ไม่ชัดก็คือตัวแทนจากภาคประชาชนที่จะเข้ามาร่วมจัดทำในสารตั้งต้นในการนับหนึ่งแก้ไขรัฐธรรมนูญมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ช่วงนี้เราจะคุยกับคุณยิ่งชีพ อัชฌานนท์ผู้จัดการโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชน ถึงการตั้งข้อสังเกตการทำงานของคณะกรรมการชุดนี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณยิ่งชีพค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สรุปแล้วเนี่ยไอลอว์ถูกทาบทามไหมคะ ตัดสินใจอย่างไร
เออ
ค่ะค่ะเชิญค่ะคุณยิ่งชีพ
ครับ เรื่องนี้จริงๆไม่ไม่น่าสับสนครับตรงไปตรงมานะครับก็คือว่าไม่ไม่ได้รับการติดต่อนะครับอ่าแต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็เนื่องจากว่าเราเนี่ยได้ข่าวว่าคุณภูมิธรรมให้สัมภาษณ์แล้วว่าจะเชิญเรานะครับในช่วงสองสัปดาห์ที่แล้วแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีสื่อมวลชนหลายสำนักนะครับได้สัมภาษณ์อ่าผมรวมทั้งไทยพีบีเอสด้วยนะครับว่าอ่าตกลงแล้วเนี่ยถ้าเขาเชิญมาจะไปหรือเปล่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ผมก็ตอบสม่ำเสมอนะครับว่าผมไม่แน่ใจคือผมลังเลมากว่าถ้าเชิญมาเราควรจะไปไหม
อืม อืม
อ่าก็ทางคุณภูมิธรรมก็ได้ยินแล้วนะครับคือเขาเห็นที่ผมสัมภาษณ์ก่อนเขาก็เลยเลือกที่จะไม่ติดต่อมาตั้งแต่แรก
อืมค่ะ
นะครับสรุปคือเราไม่ได้รับเชิญนะครับไม่ใช่เรารับเชิญแล้วเราปฏิเสธนะครับ
ค่ะค่ะทีนี้ขอทบทวนอีกทีถึงเหตุผลที่คุณยิ่งชีพดูจะลังเลกับการเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการค่ะ
อืม
สองเหตุผลครับเหตุผลแรกก็คือว่าเรื่องการศึกษาเรื่องการทำประชามติและการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยถูกศึกษามาแล้วหลายครั้งมากนะครับตั้งแต่ปีหกสองก็มีการตั้งปีหกสองเนี่ยเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ตอนนั้นก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาศึกษาศึกษาเสร็จก็ออกมาเป็นร่างฉบับหนึ่งแล้วก็เสนอเข้าสู่สภาพอเข้าสภาแทนที่ได้พิจารณาก็ไปตั้งกรรมการศึกษาขึ้นมาอีกก็ไปศึกษาเสร็จพอผ่านวาระที่หนึ่งก็ไปตั้งกรรมาธิการเพื่อศึกษาอีกรวมละสามชุดเป็นอย่างน้อยนะครับจริงๆแล้วการศึกษาเรื่องนี้มันจบไปตั้งนานแล้วมันมีมติ
ค่ะ
เห็นเข้าใจได้เรียบร้อยโดยเหตุโดยผลเนี่ยมันมันมันนิ่งแล้วนะครับไม่มีอะไรต้องศึกษาอีกในความเห็นเรานะครับ
อืม
เหตุผลที่สองก็คือว่าเราเนี่ยมีข้อเสนอชัดเจนแล้วว่าถ้าจะทำประชามติเราเสนอคำถามอะไรนะครับซึ่งเราก็เชิญชวนประชาชนมาช่วยกันเข้าชื่อเสนอไป
อืม
สองแสน กว่าชื่อแล้วว่า คำถามที่เราต้องการเห็นคือรัฐธรรมนูญการเขียนใหม่เนี่ยต้องเขียนใหม่ทั้งฉบับ
ค่ะ
และสสรต้องมาจากการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยอ พอเราเสนอคำถามนี้ไปเนี่ยประชาชนที่ลงชื่อ สองแสน เนี่ยเขาลงชื่อเพื่อคำถามนี้เท่านั้น
อือฮึค่ะ
นะครับแต่เขาไม่ได้มอบอำนาจให้เราเนี่ยเข้าไปต่อรองได้
ค่ะ
อืม
ว่าจะลดอะไรได้ไหมเปลี่ยนอะไรได้ไหมปรับอะไรได้ไหมดังนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าไปนั่งในกรรมการเนี่ยเราเป็นเราเป็นเราก็ไม่ได้เป็นตัวแทนที่จะไปต่อรองแทนคน
อืม
สองแสน
อืม
กว่าคน
ค่ะ
นะครับดังนั้นเราเข้าไปเราทำอะไรไม่ได้นอกจากยืนยันว่าเสนอข้อเสนอเดียวแก้ไม่ได้
อืม
ซึ่งถ้าเข้าไปอย่างนั้นก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่าข้อเสนอในทางเอกสารเราก็ยื่นไปแล้วมันก็เป็นไปตามนั้นเราไม่มีประโยชน์ที่ต้องไปนั่งคุยนะครับก็
อืม อืม
ค่ะ
ก็เห็นแบบนี้ก็เลยยัง
ค่ะ
ค่ะ
ลังเลอยู่ว่าเข้าไปจะถูกต้องเหมาะสมหรือเปล่า
อืม ค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่ ไม่ได้เข้าไปร่วมในคณะกรรมการชัดเจนอยู่แล้วล่ะ แต่ถ้าเกิดว่าในช่วงที่มีการ เอ่อ ไปรับฟังความเห็นเนี่ย โดยทางคณะกรรมการชุดนี้นะคะทาง
ครับ
ไอลอว์ จะส่งตัวแทนเข้าไปเสนอความเห็นด้วยหรือไม่ และจะหยิบยกประเด็นที่คุณยิ่งชีพได้กล่าวเมื่อสักครู่เนี่ยเข้าไปให้ความเห็นด้วยหรือเปล่านะคะ
อ่าต้องไปครับอันนี้ถ้าเพราะว่าเราเรามีข้อเสนอชัดเจน
ค่ะ
นะครับเราก็ทำข้อเสนอกันมากับเครือข่ายภาคประชาชนจำนวนมากรวมถึงมีประชาชนมาร่วมกันเสนอ สองแสน คนเนี่ยถึงเวลาถ้า
ค่ะ
ได้นำเสนอเรื่องนี้อันนี้จะไปครับต้องไปก็
ค่ะ
รอรอการติดต่ออยู่อยากไปครับ
อืมค่ะ
อืมค่ะ อย่างบทบาทของคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยค่ะคุณยิ่งชีพมองว่าสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นเนี่ยมันควรจะสร้างความชัดเจนนับตั้งแต่เป็นอาจจะเรียกได้ว่าเป็นสารตั้งต้นของการทำงานในการเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญในมือของคณะกรรมการชุดนี้น่าจะทำให้เกิดความกระจ่างชัดในเรื่องอะไรได้บ้างคะ
ครับผม เอ่ออย่างที่ผมเรียนผมก็ยังอยู่ข้างที่เชื่อว่าจริงๆมันชัดเจนหมดแล้วนะครับคณะกรรมการชุดนี้ไม่แน่ใจว่าจะต้องคุยอะไรอีกแต่ผมเข้าใจว่าคำถามที่รัฐบาลนี้เนี่ย ยังตอบไม่ได้เลยต้องการมีคณะกรรมการขึ้นมาก็คือว่า ในการทำประชามติที่จะเกิดขึ้นตามแผนของรัฐบาลนั้นจะตั้งคำถามว่าอะไร
อืมค่ะ
นะครับ
อืม
ถ้าถ้าหากตั้งคำถามอย่างที่เราเสนอไปว่าเขียนรัฐธรรมนูญใหม่หมดทุกหมวดทุกมาตราและมีสสรเลือกตั้ง
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เนี่ยเขาก็เกรงว่าจะไปทำให้กลุ่มอำนาจเดิมเนี่ยไม่พอใจ
ค่ะ
อืม
ที่อยากจะต้องคงบางอย่างไว้ตามแถลงการของการจัดตั้งรัฐบาลนะฮะก็จะต้องคงไว้ซึ่งหมวดหนึ่งหมวดสองรวมทั้งคงไว้ซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ข้อจำกัดเกี่ยวกับการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ
ค่ะ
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 ทีนี้เนี่ยถ้าเขาจะคงเรื่องเหล่านี้ไว้เนี่ย แปลว่าเขาต้องตั้งคำถามยังไงเหรอมันถึงจะคงเรื่องเหล่านี้เอาไว้ได้จะเขียนคำถามอย่างไร
อืม
มันถึงจะโอเคอันนี้เขาคิดไม่ออกเขาก็เลย
ค่ะ อืม
ต้องไปตั้งกรรมการขึ้นมาคิดนะครับซึ่ง
อืม
สำหรับเราเนี่ยเราก็มองว่า มันไม่ต้องคิดชั้นนี้ฮะ <laughs> คือชั้นนี้เนี่ยแค่จะทำประชามติเนี่ยเปิดกว้างไปก่อนตั้งคำถามกว้างๆไปไม่ต้องไปคิดคำถามให้มันละเอียดซับซ้อนมีเงื่อนไขแล้วมันเข้าใจยากนะครับต้องตั้งคำถามเปิดกว้างไปก่อนส่วนถ้าจะมีเงื่อนไขอย่างไรในการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยไปว่ากันในชั้นเสนอร่าง
<chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญไปว่ากันตรงนั้นยังทันนะครับอย่าเมียว่ามันคิดชั้นนี้มันแล้วมันจะทำให้ประชามติมันวุ่นวาย
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างคำถามเปิดกว้างเนี่ยค่ะแนวคำถามถ้าถ้าเป็นคนยิ่งชีพเสนอได้แนวคำถามที่เปิดกว้างเนี่ยน่าจะเป็นคำถามแบบไหนคะ
ค่ะค่ะดูค่ะ
ครับก็เสนอไปแล้วนะครับคำถามของเราคือ คำถามพอเดินเข้าไปคูหาประชามตินะครับจะเจอคำถามว่าท่านเห็นชอบหรือไม่ที่จะแก้รัฐธรรมนูญ หกสิบ เพื่อให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับโดยสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญวงเล็บสสรที่มาจากการเลือกตั้ง
อืม
แค่นี้ครับ
อืมค่ะ
อืมค่ะค่ะ
เออถ้าคือถ้าฟังจากคุณยิ่งชีพดูเหมือนว่าก็จะไม่ได้ค่อยเห็นด้วยกับการที่มีคณะกรรมการชุดนี้ขึ้นมาทีนี้พอตั้งขึ้นมาแล้วอะค่ะอยากจะได้ความชัดเจนอะไรจากการทำงานของคณะกรรมการชุดนี้บ้างนะคะ
ข้อแรกคือเร็วครับ <laughs> ข้อแรกคือต้องเร็วนะครับคือ ถ้าวันนี้เนี่ยเราเริ่มนับหนึ่ง ที่การทำประชามติหรือที่การเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ หกสิบ เนี่ยก็ยังต้องใช้เวลาอีกสองปีสองปีกว่าๆกว่าจะทำรัฐธรรมนูญใหม่ได้นะครับ
ค่ะ
ถ้าพอมีกรรมการมาศึกษาแล้วกว่าจะออกผลออกรายงานมาแล้วเสนอคอรอมอเนี่ยถ้าใช้เวลายิ่งช้ามันก็จะยิ่งบวกเวลาเพิ่มขึ้นไปว่าเราไม่ได้เริ่มนับหนึ่งนาทีนะครับข้อแรกคือ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องเร็วช้าไม่ได้เลยนะครับ
อืม
สองก็คือว่า เปิดเผยกระบวนการและให้คนมีส่วนร่วมได้ไม่ใช่เฉพาะไอลอนะครับคนที่เห็นต่างจากเราหรือว่าคนที่เห็นด้วยกับเราแต่ยังไม่ได้พูดมีเยอะนะครับในกระบวนการนี้ให้สร้างช่องทางไม่ใช่นั่งประชุมกันในห้องประชุม
อืม ค่ะ
อืม
สามสี่นัดแล้วก็ออกรายงานครับก็สร้างช่องทางว่าคนจะช่วยคิดได้อย่างไร
อืม
ค่ะ
ครับส่วน ผลลัพธ์เนื้อหา ผมไม่ติดใจคือเราอ่ะมีเราคิดว่า ข้อเสนอเรื่องคำถามประชามติของเรามันเคลียร์แล้วมันก็ชัดเจนแล้วแล้วก็ได้รับแรงสนับสนุนพอสมควรแล้วแต่ฝ่ายอำนาจเดิมเขาอาจจะยังไม่ปล่อยอำนาจเขาเลยต้องมาพยายามหาลูกเล่นกลไกวิธีการเขียนคำถามให้มันแปลกแต่ยังคงสุภาพอยู่อะไรแบบนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ก็เป็นเรื่องของเขาครับผมผมไม่ไม่ติดใจแล้วผมก็รอดูแล้วกันว่าผลมันจะออกมาอย่างไร
ค่ะ เอาล่ะค่ะขอบคุณมากค่ะคุณยิ่งชีพค่ะคุณยิ่งชีพ
ค่ะค่ะ
อัชฌานนท์นะคะจาก iLaw ก็พูดถึงจุดยืนของ iLaw นะคะในการที่ก่อนหน้านี้ก็ยืนยันชัดเจนมาแล้วว่าดูเหมือนสิ่งที่ iLaw ทำไปเนี่ยมันมีความชัดเจนในความต้องการจากประชาชนกับการสอบถามความคิดเห็นในการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาแล้วแล้วมันก็เป็นคนละแนวทางกับสิ่งที่เพื่อไทยกำลังทำอยู่ในการตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะคะ